สวัสดีครับดีๆต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มีสาระเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการขยายไม้มงคลอย่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้ไม้มงคลของเรานะครับก็คือ ว่านนางคุ้มนะครับว่านนางคุ้ม ถือว่าเป็นว่านที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในหลายๆที่นะครับที่ นำไป ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับเพราะว่ามีความหมายดีนะครับเนื่องจาก จะคุ้มครองคุ้มภัยให้กับ ครอบครัวของเรานะครับลักษณะก็ เป็นใบมนๆอย่างนี้นะครับ คล้ายตาลปัตรนะครับมี ขีดเส้น ตรงนี้โค้งรอบใบนะครับซึ่งดอกก็จะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าดอกต้นนี้ก็ ร่วงโรยไปแล้วการขยายพันธุ์นะครับก็คือขยายด้วยการแยกหน่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ แยกออกมานะครับเป็นสามหน่อมีหน่อเล็กแล้วก็ หน่อแม่นะครับที่ ก็กว่าจะแตกหน่อก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าว่านนางคุ้มนี้นะครับเป็นที่นิยม ปลูกนะครับในในหลายๆบ้านนะครับที่ชอบไม้มงคลนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไป ดูวิธีการผสมดินการขยายพันธุ์ นั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวรับชมกันเลยครับ สำหรับดินนะครับที่เตรียมมานะครับ สิ่งที่ใส่ใน กระถางนะครับก็จะเป็นพวก ขุยมะพร้าวแล้วก็เศษใบไม้นะครับที่รองพื้นนะครับ อันนี้เป็นดินที่ผมได้นำมาผสมนะครับ ดินที่ผสมแกลบเผาแล้วก็เศษใบไม้นะครับเพื่อที่จะให้ ประโยชน์นะครับมี คุณค่าทางอินทรีย์นะครับมีปุ๋ย ในการย่อยสลายให้กับพืชของเรานะครับทำให้ ดินนี้ร่วนซุยนะครับ อันนี้ก็รองพื้นด้วย พวกกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็นำดินที่เราผสมลงนะครับ ก็ไม่ต้องเอาเต็มนะครับเอาพอประมาณนะครับแล้วก็ ทำหลุมๆไว้อย่างนี้นะครับทำเป็นหลุม ครับ แล้วก็นำว่านนะครับ ว่านนางคุ้มนะครับที่เราเตรียมมานะครับลง กระถางนะครับ เดี๋ยวรากตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกนะครับตัวไหนที่ มันแก่แล้วมันยาวเกินไปนะครับแล้วก็ตัดออกเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวขั้วดอกที่ตายไปผมก็จะตัดออกนะครับ ก็ เอาลงตรงกลางนะครับให้ ถมให้มิดหัวเลยนะครับ กดนิดนึงเพื่อให้ดิน ยึดต้นได้นะครับ ช่วงแรกๆนะครับการดูแลรักษาก็ เอาไว้ใน ที่ร่มก่อนนะครับรดน้ำ ประมาณสัปดาห์นะครับให้รากของเขาได้เจริญเติบโตอย่างลงสู่ดินนะครับค่อย นำไป ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเม็ดหรือว่าปุ๋ย อินทรีย์นะครับ อาจจะเป็นฮอร์โมนนมสดนะครับหรือว่า ปุ๋ยที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับจะเพิ่มให้ แตกรากง่ายแล้วก็ใบเขียวนั่นเองนะครับ ซึ่งสูตรฮอร์โมนนมสดนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ เข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใบจะสวยงามนะครับ ดูลักษณะใบถ้านำไป ปลูกนะครับตั้งไว้หน้าบ้านนะครับเป็นสิริมงคลแก่บ้านนะครับคุ้มโรคคุ้มภัยคุ้ม สิ่งที่จะมาเข้ามาเบียดเบียนเรานะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับนะเป็นความหมายของ ว่านนางคุ้มนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการขยายพันธุ์นะครับก็ขยายจาก หน่อนั่นเองนะครับขยายแยกออกมาอันนี้ก็จะได้อีกสองต้นเดี๋ยวผมก็จะได้ไปใส่กระถางเล็กนะครับตัวนี้ให้มันใหญ่แล้วก็แตก ถือว่าแตกกอแตกหน่อออกมาแล้วก็ ขยายได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ เพียงแค่เราเอาใจใส่ดูแลนะครับ หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อทุกอย่างก็จะเจริญเติบโตได้ ดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็สำเร็จแล้วนะครับ กระถางกอใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ เลี้ยงไว้แล้วก็ กว่าจะแตกหัวนี่ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ดูแล้วใบสวยเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกนะครับชอบการขยาย นะครับซึ่งการขยายก็ พืชหรือไม้มงคลต่างๆก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ การดูแลและเอาใจใส่ของเรานั้นนะครับมีเทคนิคอย่างไรนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อย ใส่ปุ๋ยนะครับช่วงแรกๆก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆก็จะได้นำมาฝากเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศรเกษตร Lifestyle ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม